กันเพื่อแสดงจุดยืนผ่านกิจกรรมวันรวมญาติชาติพันธุ์ชาวเล ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมือง เยาวชนเครือข่ายสิทธิคนจนพัฒนาจังหวัดภูเก็ตค่ะ
พี่น้องจากกลุ่มชาติพันธุ์ประกอบด้วย มอแกน มอแกลน อูรักลาโว้ยกว่า ห้าสิบ คน ได้รวมกันแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการจัดงาน วันรวมญาติชาติพันธุ์ชาวเลครั้งที่สอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ในเขตชายฝั่งทะเลอันดามัน และเพื่อสนับสนุนประเพณี วัฒนธรรม พร้อมทั้งวิถีชีวิตของชาวเล ทั้งนี้เป็นไปตามความเห็นชอบของมติคณะรัฐมนตรี ในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวเล เมื่อวันที่สองมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานี้ มีการแสดงทางวัฒนธรรมของชาวเลหลายรูปแบบ เช่นการรำรองแงง ขับกายง และการสาธิตการทำเครื่องมือประมงแบบพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นไส้ ลอบ และการต่อยหอย ซึ่งเป็นภูมิปัญญาเฉพาะถิ่น ภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการต่างๆของชาวเล ก็เพื่อแสดงจุดยืนในอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ สู่สายตาของคนในสังคม
เราก็เกิดสัตว์เปิดปัญหาจะหลังสึนามิเรื่องที่ดินมั่งเรื่องที่ทำกินมั่ง พื้นที่ทุกพื้นที่นี่ก็ก็มีเป็นเขตอนุรักษ์มั่งแล้วก็เป็นเขตเอกชนมั่ง ก็เลยรวมตัวข้อชาวเลทั้งหมด แล้วก็มีความคิดเห็น ตรงเอ่อความคิดเห็นเหมือนกัน แล้วก็ปัญหาเหมือนกัน เราก็เลยเป็นกลุ่มข้อชาวเลขึ้น แล้วก็เสนอปัญหากับทางรัฐบาล หลังจากนั้นก็รัฐบาลก็ได้รับฟังความคิดเห็นทั้งหมด และก็ได้จัดงานชาวเลเป็นครั้งแรก
แล้วปัญหาของเขาน้ำไฟฟ้าอะไรก็เขาไม่มีปะนั้นแล้วบัตรอะไรเขาก็ไม่มีบัตรประชาชนเลยนั้น อยากให้รัฐบาลนั้นได้รู้ว่าเออก็มีปัญหาเยอะไม่ใช่เฉพาะที่ที่อื่นนะ ชาวเลก็มีปัญหาวันนั้นนะ
ทุกกลุ่มชาติพันธุ์ที่หาอยู่และหากินบริเวณชายฝั่งทะเลอันดามัน พวกเขาล้วนมีประวัติศาสตร์มายาวนานหลายร้อยปี แต่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ได้ส่งผลกระทบต่อแหล่งทำมาหากินของพวกเขา แต่ที่น่าเสียใจที่สุดคือ ความเจริญได้เข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตดั้งเดิม แม้แต่ปัญหาที่ดิน ที่ฝังศพ หรือพื้นที่ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม ก็ถูกทำให้เลือนลางไปจากเดิม วันรวมญาติชาวเล จึงเป็นวันที่พวกเขาจะมารวมตัวกันเพื่อแสดงพลัง ให้สังคมและรัฐบาลได้เห็นว่า พวกเขายังมีตัวตน และยังดำรงชีวิตอยู่อย่างไร้สิทธิ์มานานแล้ว นักข่าวพลเมืองเยาวชนเครือข่ายสิทธิคนจนพัฒนาภูเก็ต รายงาน